สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับช่อง Koomsha นะคะ วันนี้ชาจะมาแจก ไอ ดี ร้านคาเฟ่ในเกมซากุระนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นชาจะเตือนก่อนนะคะว่า ไอ ดี ที่ชามาแจกให้ทุกคนเนี่ย ชาไม่ได้สร้างเองนะ แล้วก็ ไอ ดี ที่ชาจะมาแจกให้ทุกคนจะมีสอง ไอ ดี นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ไอ ดี แรกนะคะจะเป็นร้านคาเฟ่ที่ชาชอบสุดๆเลยนะคะ จะอยู่ข้างหลังชาค่ะ งั้นเราอันนี้เป็น ไอ ดี แรกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนอกร้านก่อนที่จะเข้าไปข้างในตรงนี้ก็จะมีรูปกาแฟนะคะ นี่ เราไปดูแถวแถวร้านก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะมีหินหินนะคะที่เขาวางวางไว้ แล้วก็จะมีบันไดอยู่ตรงนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะ และนี่ก็คือข้างนอกร้านนะคะ อันนี้ก็คือข้างหลังร้านนะ ตรงนี้ที่จริงเป็นที่จอดรถนะ แต่ว่าโดนหญ้าทับแล้วก็เลยมองไม่เห็น แต่ตรงนี้ก็คือส่วนข้างหลังของร้านนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากเนาะ ก็แค่ข้างหลังของร้าน และตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ สวยมากด้วย โอเคนะ นี่รูปกาแฟ แล้วก็มาดูตรงนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ก็จะก็จะวางพรมสีแดงไว้นะคะ แล้วก็เก้าอี้นะคะ จะนั่งยากหน่อยนิดนึง ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็คือน่ารักมากเลยอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ น่ารักมาก และตรงนี้น่าจะเป็นชื่อร้านนะคะ แต่ว่าชาอ่านไม่ออกจริงๆ น่ารักมากเลยนะคะทุกคน เรามาดูข้างในร้านก่อนดีกว่าที่เราจะขึ้นบันไดนะ และนี่ก็คือข้างในร้านเก้าอี้ก็แบบเดิมคือแบบน่ารักมาก นี่นั่งสองคนนะ ก็จะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แบบน่ารักเนาะ ก็จะมีแซนด์วิชและก็และก็เค้กนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่คิดตังค์หรือที่ทำอาหารของพนักงานนะคะ ก็จะมีน้ำนะคะ แล้วก็มีที่ทำอาหารเนาะ มีแก๊สอะไรแบบนี้ แล้วก็ที่ล้างมือตู้เย็นสามารถเปิดปิดด้วยนะคะ ได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคอมที่เอาไว้คิดตังค์นะคะ ข้างบนก็จะมีแอร์อยู่หนึ่งเครื่องนะคะ อืมคือน่ารัก ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอะไรนะที่ประตูนั้นเราเข้ากัน อ๋อ เป็นห้องน้ำนะคะ แต่ โถส้วมไม่มีนะคะ เขาน่าจะลืมใส่หรือยังไง ไม่รู้นะคะ หรือว่าใส่แล้วมันออกเงินก็ไม่รู้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะน่ารักมากแล้ว คือน่ารักมาก แต่ว่าเรายังมีอีกชั้นนะคะ ที่เรายังไม่ได้ดูชั้นสองนะคะ เราไปดูชั้นสองกันเลย นี่นะคะชั้นสอง ก็คือบรรยากาศชั้นสองคือหรูหราไฮโซมากค่ะ มีเก้าอี้สี่อันนะคะ เดี๋ยวฉันนั่งให้ดู นี่นะคะเก้าอี้ คือมี สี่คนนะคะเก้าอี้ นะคะ คืออันนี้ตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าจอ น่ารักมากค่ะ จบไปแล้วเนาะ ไอ ดี แรกนะคะก็คือ สวยมาก คือแบบ ชอบมากเลยนะคะนี่ มา งั้นเราไปดู ไอ ดี ที่สองกันเลยดีกว่าเนาะก็คือ ไอ ดี แรกชอบมาก ไอ ดี ที่สองจะสวยขนาดไหนไม่รู้แต่เรามาดู ไอ ดี อันแรกก่อนนะคะนี่ก็คือ อันก็คือ ไอ ดี นะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่สามศูนย์แปดเก้านะคะ สามารถจดได้นะชาไม่ได้ชาไม่ได้สร้างเองทั้งสอง ไอ ดี เลย เสร็จกันยังเอ่ย โอเคไปดู ไอ ดี ที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ แล้ว ไอ ดี ที่สองก็มาถึงแล้วนะคะก็คืออยู่ข้างล่างเรานะคะคือสวยมาก คือน่ารัก ไม่แพ้กับ ไอ ดี แรกเลยเอาจริงนี่ค่ะข้างนอกร้านเดี๋ยวเราดูข้างนอกร้าน ที่เอาไว้เขียนเมนูนะคะตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้นะคะเอาไว้นั่งได้เนาะ บรรยากาศคือสวยมากร้านเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นเอง ก็คือห่างกันนิดเดียวนะคะ ก็คือก็จะมีเก้าอี้แบบเดิมอะเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าภายในร้านเราดู ข้างๆร้านก่อนตรงนี้ก็จะเป็นหญ้านะคะแล้วก็เป็นรั้วสีดำเนาะ ก็มีเสาไฟแล้วก็มีต้นไม้นะคะแถวแถว แถวแถวร้านก็จะมีเต็มไปด้วยเออ เต็มไปด้วย ที่จอดเลยนะคะ แล้วข้างหลังเนี่ยก็เป็น ร้านร้านรถนะคะซ่อมรถอะไรแบบนี้แล้วมาวางอยู่ข้างหน้าร้านเขา เขาจะโกรธเราไหมล่ะนี่ และตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ก็ ก็รั้วอยู่เนาะ งั้นเรามาดูในภายในร้านกันต่อเถอะค่ะ เห็นข้างนอกร้านแล้วก็สวยมากเลยนะคะ แบบอยากจะกินเลย เข้าร้านปุ๊บประตูก็จะเปิดอัตโนมัติ แล้วก็จะมี เอ่อกระถางต้นไม้นะคะ ก็จะวางธงสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อน ก็จะมีโคมไฟก็สามารถตั้งได้นะคะ เป็นโซฟาสีแดงนะคะ สามสามตัวนะคะ แล้วก็เดินไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็นเก้าอี้นั่งแบบ แบบ ไอดีแรกเลยนะคะ ก็จะนั่งยากนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็จะมีวางเยอะเลยนะคะ ก็จะมีแซนด์วิชกับข้าวปั้นนะคะ แล้วก็ก็จะมีเป็น เป็นโต๊ะ โต๊ะหนึ่งโต๊ะและเก้าอี้สี่ตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เหมือนเดิมไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีอันนั้นนะคะ ไม่มีที่ฉี่ ไม่มีส้วมเนาะ ไม่เป็นไร ก็คือภายในร้านน่ารักมาก เรามาดู ที่คิดตังของ ของพนักงานกันดีกว่าค่ะ ก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ ขนมอะไรแบบนี้ แล้วก็ ตู้เย็นก็เปิดได้ ค่ะ แล้วก็เอาไว้คิดตังนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแก้ว แล้ว อันนี้ก็ข้าวปั้นนะคะ น่ารักมาก แล้ว ก็ชื่อร้านแล้วก็เมนูนะคะ ก็คือตกแต่งคือแบบน่ารักมาก เรารีวิวข้างในร้านกันหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะคะ เรายังไม่สังเกตเลยว่าข้างบนนั้นน่ะ มันมีรูปกาแฟอยู่นะคะ ก็คือน่ารักมาก งั้นเราไปดูไอดีของคาเฟ่อันที่สองกันเลยค่ะ ไปกัน แล้วนี่ก็คือไอดี คาเฟ่ร้านคาเฟ่อันที่สองนะคะ ถ้าใครชอบก็จดตามได้เลยนะคะ นี่ สามหกหนึ่งหกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้า ก็สามารถจดกันได้นะคะ ก็เตือนอีกครั้งนะคะสอง ไอ ดี นี้ชาไม่ได้เป็นคนสร้างเองนะ ก็แค่มาช่วยแจกให้ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ชาก็ได้แจก ร้านคาเฟ่สอง ไอ ดี นี้แล้วนะคะ ไอ ดี แรกคือสวยมาก น่ารักมาก ไอ ดีที่สองก็น่ารักเข้าไปอีก ก็คือไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเลยนะคะ สวยทั้งสองอันเลยค่ะ แล้วก็ ถ้าใครชอบนะคะ ก็จด ไอ ดี ที่ชาแจกไว้ได้นะคะ และชาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
You, baby, can you be my friend? Can you be my lover up until the very end?